สวัสดีครับ นี่คือวิเคราะห์บอลจริงจัง episode ที่ เจ็ด เป็นเรื่องราวของแท็กติกอันเหนือชั้นของอันโตนิโอ คอนเต้ พาเชลซีคว้าแชมป์ได้ตั้งแต่ปีแรกที่คุมทีม แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่น่าจดจำมากที่สุดครั้งหนึ่งของเชลซี เกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีแรกของอันโตนิโอ คอนเต้ หนึ่งซีซั่นก่อนหน้านั้น เชลซีเกิดความเปลี่ยนแปลงมากมาย โชเซ่ มูรินโญ่แยกทางกับทีม ก่อนที่จะเป็นกุส ฮิดดิ้งเข้ามาคุมทีมชั่วคราว และพอจบซีซั่นท่ามกลางความประหลาดใจของทุกคน เชลซีเลือกแต่งตั้งคอนเต้ขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ดีกรีของคอนเต้ก่อนย้ายมาพรีเมียร์ลีก เขาพายูเวนตุสเป็นแชมป์กันโชเซเรียอาถึง สาม สมัยติดต่อกัน โดยเฉพาะปีแรกของเขากับยูเว่ทำสถิติแชมป์แบบไร้พ่ายด้วย จุดเด่นของคอนเต้อันลือลั่นตอนอยู่ที่อิตาลี คือการใช้ระบบการเล่น สาม ห้า สอง ซึ่งในยุคที่วงการฟุตบอลสมัยใหม่ แต่ละทีมมักจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง กันหมดแล้ว การย้อนยุคกลับมาใช้ระบบ สาม เซนเตอร์แบ็ก ถือว่าไม่ใช่เรื่องปกติมากนัก แต่ทว่า สาม ห้า สอง ของคอนเต้กลับได้ผลดีมากในเซเรียอา จอร์โจ คิเอลินี อันเดรีย บาซายี และเลโอนาร์โด โบนุชชี สามประสานอันแข็งแกร่ง เมื่อเล่นรวมกันแล้ว ยากมากที่ทีมไหนจะเจาะทะลวงไปได้ คอนเต้อยู่กับยูเวนตุส สาม ซีซั่น ก่อนก้าวไปรับงานคุมทีมชาติอิตาลี และเขาก็นำเอาระบบ สาม ห้า สอง ไปใช้ด้วย กับ สาม เซนเตอร์แบ็กตัวเดิม คิเอลินี บาซายี และโบนุชชี หลังจบศึกยูโร สองพันสิบหก คอนเต้อำลาโค้ชทีมชาติ และมาเริ่มต้นงานใหม่ในฐานะผู้จัดการทีมเชลซี ซึ่งในตอนแรกหลายคนก็สงสัยมากว่าคอนเต้จะจัดแผนการเล่นอย่างไร เพราะตั้งแต่ก่อตั้งพรีเมียร์ลีกมา เชลซีไม่เคยเล่นในระบบกองหลัง สาม คนมาก่อน ไม่ว่าผู้จัดการทีมจะเป็นใคร แต่เชลซีจะเล่นด้วยแผงแบ็กโฟร์เสมอ คอนเต้นั้นเขาเองก็ไม่กล้าที่จะเอาระบบ สาม เซนเตอร์แบ็กมาใช้กับเชลซี เพราะรู้ดีว่านักเตะคงจะไม่คุ้นเคย ดังนั้นเขาจึงออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยระบบ สี่ สาม สาม ซึ่งเป็นแผนที่โชเซ่ มูรินโญ่ใช้งาน ก่อนจะอำลาเชลซีไปในช่วงกลางซีซั่นที่แล้ว เกมแรกสุดของฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด เชลซีเปิดฉากเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ทีโบกุกตัวเป็นผู้รักษาประตู จอห์นเทอร์รี่กับแกรี่เคฮิลเป็นคู่เซนเตอร์ แบ็คขวาเป็นบรานิสลาฟ อิวานโนวิช ส่วนแบ็คซ้ายเป็นเซซ่า อัสเปริกวยตา กองกลางใช้เอ็นโกโลกองเต้ มิดฟิลด์ตัวใหม่ที่ย้ายมาจากเลสเตอร์ เล่นกลางรับ ส่วนอีกสองคนเป็นเนมันยามาติช และออสการ์ ขณะที่สามตัวรุกเป็นเอดานาซา วิลเลียน และเดียโก้คอสตา ด้วยไลน์อัพแบบนี้ดูเผินๆก็น่าจะแข็งแกร่งดี แต่พอเข้าจริงๆแล้ว ทีมของคอนเต้เล่นกันได้ไม่ดีเท่าไหร่ พวกเขาได้บุกเยอะก็จริง แต่ก็เปิดช่องให้เวสต์แฮมโจมตีหลายหนเหมือนกัน สกอร์นั้นอยู่ที่ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จนถึงนาทีที่ แปดสิบเก้า เชลซีก็มาได้ประตูชัยจากเดียโก้คอสตา จบเกมเฉือนไป สองประตูต่อหนึ่ง ในรูปเกมที่ไม่ดีเอาซะเลย คือเป็นสามแต้มก็จริง แต่ก็ได้มาชนิดที่ใจหายใจคว่ำ นัดต่อมาเชลซีไปเยือนวัตฟอร์ดที่วิคาเรตโรด ไลน์อัพแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง และผลการแข่งขันก็ออกมาเหมือนเดิมเป๊ะ คือเชลซีชนะ สองประตูต่อหนึ่ง ได้ประตูชัยจากเดียโก้คอสตานาทีที่ แปดสิบเจ็ด จะเห็นได้ว่าพวกเขาเอาชนะได้ก็จริง แต่ลุ้นเหนื่อยทุกนัด ถ้าไม่มีเดียโก้คอสตาแล้วแล้วก็แต้มคงจะหลุดมือไปทั้งสองนัดแล้ว เชลซีชนะเบอร์ลี่ในนัดที่สามด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ ทำให้คอนเต้ยังคงยึดมั่นในแผน สี่สามสาม ต่อไป แต่พอเข้าสู่เกมที่สี่ สัญญาณอันตรายก็มาถึง เมื่อต้องไล่ตามตีเสมอสวอนซีอย่างเหน็ดเหนื่อย ด้วยสกอร์ สองประตูต่อสอง หลังจากเสมอกับสวอนซี นัดต่อมากลับมาเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ คราวนี้แพ้ลิเวอร์พูลคาบ้าน หนึ่งประตูต่อสอง เป็นการพ่ายแพ้นัดแรกในพรีเมียร์ลีกของคอนเต้ ยิ่งไปกว่านั้น นัดที่หก เชลซีไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมของอาร์เซนอล ปรากฏว่าแค่ครึ่งแรก โดนทีมปืนใหญ่นำห่างไป สามประตูต่อศูนย์ กับทรงเกมที่สู้ไม่ได้เลย ระบบ สี่สามสาม ของคอนเต้เมื่อเจอกับแผน สี่สองสามหนึ่ง ของอาร์เซนอล กลายเป็นบอลแพ้จังหวะกัน อาร์เซนอลนำห่างไปไกล สาม ลูกแบบสบายๆ พอพักครึ่งมีเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในฤดูกาล นั่นก็คือคอนเต้เห็นแล้วว่าระบบ สี่สามสาม นั้นมันไม่ไหวแล้ว จึงตัดสินใจเปลี่ยนระบบการเล่นระหว่างเกม มาใช้ สามสี่สาม นี่คือระบบ สาม เซนเตอร์แบ็กที่เขาคุ้นเคย แกรี่ เคฮิล ดาวิด ลุยส์ และบรานิสลาฟ อิวานโนวิช มาเล่นเซนเตอร์ สาม คน ส่วนอัสปิลิกวยต้าที่ครึ่งแรกเล่นแบ็กซ้าย โดนจับโยกไปเล่นวิงแบ็กฝั่งขวา ส่วนกองกลางเชส ฟาเบกาส โดนถอดออก แล้วส่งมาโกส อลอนโซ ลงมาเล่นเป็นวิงแบ็กซ้าย การปรับแผนการเล่นมันทำให้เชลซีเล่นได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน ในเกมกับอาร์เซนอล ถ้าวัดกันที่ครึ่งหลังอย่างเดียวแล้ว เชลซีนั้นเล่นได้ดีกว่า และอาร์เซนอลก็เจาะไม่เข้าเลย จบเกมที่หกของฤดูกาล อาร์เซนอลชนะไป สามประตูต่อศูนย์ก็จริง และเชลซีก็แพ้ สองเกมรวด แต่สิ่งที่สำคัญก็คือมันทำให้คอนเต้ได้ไอเดียว่า เชลซีแม้จะเป็นทีมจากอังกฤษ แต่ก็สามารถปรับมาใช้ระบบกองหลัง สาม คนแบบอิตาลีได้ ฟุตบอลอังกฤษนั้นเคยใช้ระบบกองหลังสามคนมาก็จริง แต่เป็นยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง พอฟุตบอลวิวัฒนาการเป็นสมัยใหม่ ในอังกฤษก็ล้วนแล้วแต่เล่นด้วยแผง back four กันทั้งนั้น ดังนั้นตอนที่คอนเต้คิดจะลองหันมาใช้ระบบสามเซนเตอร์แบ็กอย่างจริงจัง จึงเกิดคำถามขึ้นไม่น้อย คอนเต้ได้กล่าวว่า ผมเชื่อมาตลอดว่าทีมจะเล่นในระบบ สาม สี่ สาม ได้ดี ในหัวของผมคิดว่ามันเป็นไปได้ เพราะผมรู้สไตล์การเล่นของนักเตะในทีม ตอนที่ผมคุยกับสโมสรก่อนรับงานที่นี่ ผมบอกไว้อย่างชัดเจนเลยว่า นี่คือแผนทางเลือกของเรา เมื่อตัดสินใจแล้วว่าจะใช้ระบบการเล่น สาม สี่ สาม คอนเต้จึงโฟกัสที่แผนนี้อย่างเต็มตัว ในการซ้อมที่คอปแฮม คอนเต้จะวาง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในสนามซ้อม โดยที่ไม่มีคู่ต่อสู้ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าตัวเองจะยืนตรงไหนในสนาม จากนั้นก็ลองให้ทั้งทีมเคลื่อนที่ไปรอบๆ จ่ายบอลไปมาให้กัน สร้างความคุ้นเคยกับการยืนตำแหน่งระบบ สาม สี่ สาม สิ่งที่คอนเต้ต้องคิดมีหลายข้อมาก ข้อแรกที่สุดก็คือ สาม เซนเตอร์แบ็ก เขาจะวางใครยืนดี คือถ้าใช้เซนเตอร์แบ็กตัวใหญ่ สาม คนเหมือนกับคิอาลินี บาซายีและโบนุชชี แบบตอนที่คุมยูเวนตุส มันก็ไม่น่าจะ work นั่นเพราะฟุตบอลอังกฤษนั้นมีจังหวะการเล่นที่เร็วกว่าฟุตบอลอิตาลีเยอะ กองหน้าในพรีเมียร์ลีกมีความคล่องตัวสูงกว่าในเซเรียอา นั่นแปลว่าถ้าใช้สามเซนเตอร์แบ็กธรรมชาติ ก็มีสิทธิ์จะโดนคู่แข่งทะลวงได้ง่ายๆ ดังนั้นคอนเต้จึงวาง line-up ได้อย่างน่าสนใจ โดยเขาเลือกใช้ดาวิดลุยส์ยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวกลาง วางแกรี่เคอร์ฮิลเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวซ้าย ขณะที่เซนเตอร์แบ็กฝั่งขวา เขาเลือกใช้เซซ่า อัสปิลิกวยตาซึ่งเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ เพราะก่อนหน้านี้ทุกคนรู้กันมาตลอดว่า ตำแหน่งที่อัสปิลิกวยตาเล่นได้คือฟูลแบ็กสองข้าง แต่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าเขาก็เล่นเซนเตอร์แบ็กได้เหมือนกัน ส่วนปัญหาข้อต่อมาคือวิงแบ็กฝั่งซ้ายขวาจะเลือกใช้ใครดี ฝั่งซ้ายนั้นไม่ยากเท่าไหร่ เพราะมีมาร์กอส อลอนโซ สตาร์ชาวสเปนที่ย้ายมาในช่วงซัมเมอร์จากฟิออเรนติน่าสามารถจะลงเล่นได้เลย แต่วิงแบ็กขวาไม่มีใครสามารถเล่นได้แบบธรรมชาติ คอนเต้ได้ตัดสินใจเลือกวิกเตอร์โมเสส ดาวเตะชาวไนจีเรียยืนเป็นตัวจริง ซึ่งตำแหน่งจริงๆของโมเสสนั้นเป็นตัวรุก ดังนั้นจึงสร้างความประหลาดใจในตอนแรกว่าจะสามารถเล่นวิงแบ็กได้จริงๆหรือ ในเกมที่ เจ็ด ของฤดูกาล หลังจากที่แพ้อาร์เซนอล เชลซีไปเยือนฮัลล์ซิตี้ และปรากฏว่าขุนพลสิงห์บลูเอาชนะไปได้แบบเด็ดขาดด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ ทรงเกมของเชลซีเหนือชั้นเอามากๆ เอาคลาสฮัลล์ซิตี้อย่างขาดลอย สร้างโอกาสยิงได้มากถึง ยี่สิบสอง ครั้ง เกมรุกคมเกมรับแน่น นี่เป็นเชลซีที่แตกต่างจาก หก เกมแรกแบบคนละเรื่อง ด้วยแผน สาม สี่ สาม เวลาเล่นเกมรับ วิงแบ็กทั้งสองข้างก็จะถอยต่ำ เมื่อรวมกับ สาม เซนเตอร์แบ็กและมิดฟิลด์ตัวรับ สอง คน กองเต้และมาติช เท่ากับว่าเชลซีมีผู้เล่นมากถึง เจ็ด คนที่ช่วยป้องกันคู่แข่ง ด้วยแผนนี้ทำให้เกมรับของเชลซีนั้นแน่นมากๆ จนคู่แข่งแก้ทางไม่ได้ จะโยนบอมกลางอากาศโจมตีก็มีเคฮิลกับลุยส์ที่เล่นลูกโหม่งได้ดีคอยสกัดทิ้ง หรือพอฮาวซิตี้จะใช้กองหน้าเร็วๆควบไปเล่นกับบอล เชลซีก็มีอัสปริกวยต้าคอยสกัดบอลบนภาคพื้น ส่วนเกมรุกเชลซีจะมีอาซา วิลเลียน และเดียโก้คอสตาเป็นสามตัวบน แล้วได้ความเร็วของอลอนโซกับโมเสสที่ช่วยกัน overlap ขึ้นไป เท่ากับว่ามีตัวรุกห้าคนคอยโจมตีคู่แข่ง ซึ่งทั้งลีกใช้แผง back four สี่คนกันทั้งนั้น มันหมายความว่าตัวรุกเชลซีห้าคนเจอกับตัวรับคู่แข่งสี่คน ยังไงเชลซีก็ได้เปรียบกว่า ถ้ารวมกับเกมฮัลซิตี้ด้วย เชลซีชนะรวด สิบสาม นัดติดต่อกัน ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยใน สิบสาม เกมนั้นเชลซียิงได้ถึง สามสิบสอง ประตู และเสียไปเพียงแค่ สี่ ลูกเท่านั้น มัน perfect ไปทุกอย่าง คู่ต่อสู้ไม่รู้จะรับมืออย่างไร ในแนวรุกของเชลซี เอดานอาซาจะเริ่มต้นที่ริมเส้นด้านซ้าย ซึ่งอาซาเมื่อได้บอลก็จะเลี้ยงตัดเข้ากลาง แบ็คขวาของคู่แข่งต้องคอยวิ่งตามมาประกบ ไม่อย่างนั้นอาซาก็จะหลุดเข้าไปยิงโล่งๆ ซึ่งพอตัวประกบตามมา วิงแบ็คซ้ายอลอนโซก็จะ overlap เติมขึ้นมาทันที เพราะไม่มีฟูลแบ็คคู่แข่งยืนคุมริมเส้นอีกแล้ว ด้านในก็มีเดียโก้คอสตาที่ไว้ใจได้สุดๆ ยืนอยู่ในกรอบเขตโทษ โดยในฤดูกาลนี้ คอนเต้สั่งให้คอสตายืนค้ำในเขตโทษไปเลย และคอยจบสกอร์จากการจ่ายบอลของวิงแบ็คทั้งสองข้าง หรืออาซา วิลเลียน และเปโดร ซึ่งซีซั่นนี้เมื่อมีคนเปิดป้อนให้ยิงเน้นๆ ก็ช่วยให้คอสตายิงประตูได้อย่างถล่มทลายจริงๆ ทีมในพรีเมียร์ลีกไม่มีใครแก้ทางเชลซีได้เลย เจาะก็ไม่เข้า เกมรับก็ป้องกันไม่อยู่ แผน สาม สี่ สาม ของคอนเต้กลายเป็นเทรนด์ใหม่ของพรีเมียร์ลีก และแสดงให้เห็นว่าสไตล์อิตาเลียนของเขาก็สามารถปรับมาใช้กับฟุตบอลอังกฤษได้จริงๆ ในปี สองพันสิบหก คอนเต้พาทีมชนะทุกนัด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้รางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีก สาม เดือนติดต่อกัน แผนการเล่น สาม สี่ สาม เวลาไปเจอกับ สี่ สาม สาม เรียกได้ว่ากินเรียบทั้งหมด เชลซีถล่มแชมป์เก่าเลสเตอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ ไล่อัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่ ประตูต่อศูนย์ ตามมาด้วยยิงถล่มเอเวอร์ตัน ห้า ประตูต่อศูนย์ คือถ้าใครใช้แผนเดิมๆมาชนกับคอนเต้แล้วก็เป็นเสร็จทุกราย พอเข้าสู่ปี สองพันสิบเจ็ด คอนเต้เจอกับสเปอร์สของมาริโซ โปเชตติโน ซึ่งสเปอร์เป็นทีมแรกที่แก้ทางเชลซีได้ โดยโปเชตติโนจัดแผนการเล่น สาม สี่ สาม มาสู้ ซึ่งเมื่อเจอกับแผนกองหลัง สาม คน ทำให้เชลซีมีความสับสนเล็กน้อย ก่อนที่จะพ่ายสเปอร์ไป สอง ประตูต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามในลีกไม่มีทีมไหนกล้าจะเล่นหลังสามเหมือนกับสเปอร์อีก ดังนั้นเชลซีจึงเดินหน้าเก็บชัยชนะได้เรื่อยๆ และสุดท้ายก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ด้วยการทำไปได้ถึง เก้าสิบสาม คะแนน พูดง่ายๆว่านับตั้งแต่เปลี่ยนแผนมาเป็น สาม สี่ สาม แล้วขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของลีกเป็นครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน จากนั้นเชลซีไม่เคยหล่นจากอันดับที่หนึ่งอีกเลย ส่งผลให้คอนเต้คว้าแชมป์ลีกได้ทันทีตั้งแต่ปีแรกที่คุมทีม ซึ่งเมื่อจบฤดูกาลคอนเต้เองก็ออกมายอมรับว่าการตัดสินใจเปลี่ยนแผนการเล่นในครึ่งหลังของเกมที่เจอกับอาร์เซนอลมันเปลี่ยนฤดูกาลของเราไปอย่างสิ้นเชิง เชลซีของอันโตนิโอคอนเต้กลายเป็นทีมแรกในรอบ ห้าสิบสี่ ปีของฟุตบอลอังกฤษ ที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ด้วยระบบการเล่น สาม เซนเตอร์แบ็ก ต่อจากเอเวอร์ตันของแฮร์รี่แคทเทอริกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ใครที่พูดกันว่ากองหลัง สาม คนมันเอาไปแล้ว เชยไปแล้ว คงจะได้เห็นแล้วว่า ถ้ามีนักเตะที่ตอบโจทย์กับแผนการเล่น คุณก็สามารถเอาชนะคู่แข่งได้เช่นเดียวกัน จากนั้นเป็นต้นมาการเล่นกองหลัง สาม คนกลายเป็นเทรนด์ของฟุตบอลอังกฤษ สถิติบ่งบอกว่าในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด มีทีมถึง สิบเจ็ด ทีมจาก ยี่สิบ ทีมในพรีเมียร์ลีกที่เคยเปลี่ยนมาใช้ระบบ สาม เซนเตอร์แบ็กอย่างน้อย หนึ่ง แมตช์ แม้แต่ทีมชาติอังกฤษของคาเรต เซาเกตในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ก็ยังใช้ระบบ สาม เซนเตอร์แบ็ก โดยเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาของอังกฤษในบอลโลกนั้นคือคายวอลเกอร์ ซึ่งปกติเป็นแบ็กขวา ซึ่งไอเดียนี้เชื่อได้ว่ามาจากคอนเต้ที่วางอัสปิลิกวยต้าเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวขวานั่นเอง สำหรับอันโตนิโอคอนเต้อำลาจากเชลซีหลังจบฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด แต่ก็แยกทางอย่างน่าประทับใจด้วยผลงาน หนึ่ง แชมป์พรีเมียร์ลีกและ หนึ่ง แชมป์ เอฟ เอ คัพ และแน่นอนว่าแฟนๆเชลซีคงยากที่จะลืมแท็กติก สาม สี่ สาม มันลือลั่นของเขา มันคือกลยุทธ์ทีเด็ดที่ทำให้ทุกทีมในอังกฤษต้องยอมศิโรราบ จุดที่น่าสนใจที่สุดของแชมป์ฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด คือความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ลองคิดดูว่าถ้าคอนเต้เอาแต่กลัว คิดว่าฟุตบอลอังกฤษยังไงก็ต้องใช้แผง back four สูตรกองหลังสามคนมันไม่ work ถ้าเขาเอาแต่คิดแบบนั้น เชลซีก็คงจะยังไม่สามารถชนะคู่แข่งได้อยู่ แต่คอนเต้กล้าที่จะทดลอง กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง มันนำมาซึ่งชัยชนะอันน่าจดจำในท้ายที่สุด character ของคนที่ไม่ยอมหยุดนิ่ง และพร้อมจะเปลี่ยนแปลงเสมอเพื่อก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า นี่แหละคือตัวตนของสโมสรเชลซีอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้คือวิเคราะห์บอลจริงจัง episode ที่ เจ็ด สามารถติดตามได้เสมอ จะอัปเดตอย่างต่อเนื่องที่channel นี้ อย่าลืมกด subscribe และสั่นกระดิ่งกันเอาไว้นะครับ